วันนี้ลงจากบัสแล้วครับ ที่นี่เสียมเรียบครับ มามืดไปหน่อย แต่ว่าเขาประดับไฟสวยดี เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ เพราะว่าดูจากสถานที่แล้วก็ผู้คนละ friendly อยู่ แล้วก็นักท่องเที่ยวเดินสวนไปสวนมาตลอดเลย ก็ดูไม่น่ากลัวครับในความรู้สึกก่อนมาเขมรกับเมื่อมาถึงแล้ว ตอนนี้หาที่พักอยู่ฮะ ตามมาครับ สนุกแน่ นี่มันเป็น night market อ้าวมีสปาปลาตอดด้วย นี่ครับ มื้อแรกครับที่ Cambodia trip นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เสียมเรียบครับ ก็มาเจอร้านข้าวแกงราดสองอย่างหกสิบบาทครับสอง ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่ามีกุนเชียงของโปรดผม ก็มี อันนี้น่าทานมาก เป็นไข่อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะได้ลุยกัน ซุป คุณป้าใจดีมากเลยครับ พูดไทยได้ด้วย อืมกินข้าวดีกว่า มีเบียร์สดด้วย Cambodia